เปิดประตู ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Chicken Evo แล้ววันนี้เรามากับนายขอบตาดำแล้ววันนี้เราจะเล่น map Scream Stream ที วี นะครับ และในเกมจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอ่อ มันจะเหวี่ยงขึ้นไปเหรอ มันจะเหวี่ยงขึ้นไปเหรอวะ เฮ้ย กำลังกดอยู่ โอ้โห โอ้โห แม่งโคตรกูรู้แล้ว แม่งเหวี่ยงไอ้สัตว์ แป๊บนึงครับว่านอ่ะ
เลยกูไม่อยากเล่นเลยเราเราไปหาเซิร์ฟเวอร์อื่นเล่นไป
ขอโทษนะ เมื่อกี้อาจจะไม่มีเสียงมึงนะวาด
เออ
กูปรับผิด
เออ
กูปรับเอามาแค่แค่ไมโครโฟนกูอะ
อื้อหือมืดตื้นเลยมึงให้กูมันอยู่ไหนเนี่ย
อวกาศ
โอกาสที่ไหนวะเฮ้ย
อวกาศเหรอวะ
เฮ้ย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 มีตัวนั้น มีตัวนั้นเดินมา ขึ้นยานขึ้นยานได้ด่วน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
เปิดประตู
มาแล้วเปิดดูครับ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย แบบ ไอ้สัตว์
เนี่ย
มึงเป็นคนยังไงวะ
เนี่ย
มึงเป็นคนยังไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดอก มันไม่ไปด้วยว่ะเอ้ยเอ้ยมันมันเดินวนรอบอยู่มันเดินวนรอบอยู่
ถามเลยมึงเป็นคนยังไงปิดประตูใส่เพื่อน เสียงกรี๊ดอันอบอวล
Two thousand years later.
เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ นี้เราจะมา stream นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ว่าพี่ว่าพี่ว่า
เฮ้ย เฮ้ยเต็มเลย
คุณต้องเจอเหี้ยอะไรบ้างเดี๋ยวไปคิดเนี่ย
อะไรวะเนี่ยแล้วเราจะออกไปยังไงอ่ะ
ไม่ต้องปิดก็ได้มันไม่เข้ามาหรอกเชื่อกูดิ
เฮ้ยอย่างนี้อ่ะ เอาละไอ้สัตว์ โอ้โหเต็มเลยไอ้แล้วเราจะออกไปไงวะ
เอาไงดีวะ
นั่นดิเอาไงดีวะ ได้ได้ฉากเมื่อกี้แล้ว อ้าวกลับมาที่โลกแล้ว
พอเลย
โอเค
พอเลย
เฮีย แม่งไปเกมแม่งไม่ได้ดูไม่ได้ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เว้ยเฮียแต่สัตว์ประหลาดแม่งแบบโอ้โหน่าปือปากฟันมึงน่าเกลียดมากเพื่อนมึงไปแปลงบ้างนะ
ฮะ
ฟันแม่งน่าเกลียดชิบหายเลย
อืม
นี่อะไร
รู้จักหรือเปล่า
โอเค
เฮ้ยเออเปิดดิเปิดดิ <laughs> เปิดดิเปิดดิ
อัพโหลดวิดีโอ มากูจะได้กูจะได้กูอัดปะวะเนี่ยมันเปิดไงอ่ะ
เอากล้องมาให้กูไหม
เปิดไงวะเนี่ย เอาไปเอาไปกล้องไป
ไอสัตว์ ยัดเข้าไป
ต้องยัดเข้าไปอ่ะ
มันต้อง
ต้องต้องต้องเอาออกมาเป็นดิสหรือเปล่าขึ้นห้องขึ้นห้องขึ้นห้อง ดูดูโซลคลิปที่วิดีโอที่เราเอามาลงแบบไม่ได้ไม่มีอะไรเลยนอกจากการวิ่งไปวิ่งมา
เออ อะไร ไหนอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
เอากล้องให้กูก่อนไหม ก่อน เนี่ยนะ ไม่ใช่
กูเขียนไว้เกย์อะ
ไปเพื่อน
ยัดเข้าไป อัปโหลดอัปโหลดวิดีโอ
เดี๋ยวเข้าไป มันอัพโหลดไงวะไอสัตว์เขาบอกว่าต้องใส่มันต้องเป็นดิสอะ
เป็นดีเอาออกไงวะ จะหาก่อน
นั่นดิ
มันต้องมีวิธีออกอยู่นะ แผน ลงไปสู่ฝันร้าย ถ่ายบางสิ่งบางอย่างน่ากลัว อัปโหลดไปยัง stream กรีดร้อง ไปไวรัสคืออะไรวะ
Two thousand years later.
มันอยู่ข้างนอกวะ
น่าจะใช่หรือเปล่า ต้องสกัดกล้องเอาเลย
มันต้องมีแหละ
ตรงนี้ป่ะป่ะไอ้ไม่ช็อปดีกว่า ไอ้ป่ะตรงนู้นป่ะเดินตามมา
เออนี่ไงตรงเนี้ย
เนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไง อ้าว
เฮ้ยเอา นี่ไงเจอแล้ว
นี่ไง อ๋อคุณต้องใส่ด้วย ไม่ลงให้กูวะ ใส่ดิ
ไปเลย
อ้าว
มาแล้ว
นี่ไง เอา
เอา
กูจะสกัดเอาไอ้เหี้ยเอาเอาเอา เอา
เดี๋ยวต้องกดค้างวะก่อน เออกดค้างไอ้เหี้ย
โอ้โห
เดี๋ยวแล้ว
เฮ้ยแผ่นดิแผ่นดิ
ซีดี ไอ้ดิสไอ้ดิสสีแดง
ไป
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วครับ ผู้ชมครับตอนนี้ผมได้แผ่นดิสสีแดงมาแล้วครับ
ไปไปเร็ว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 
ได้ดิสแล้วได้ดิสแล้ว เอาไปใส่ ดูดิว่าคลิปที่เราอัดมา
จำนวนคนดูนี่ต้องมีเจ็ดอืม ดูความชั่วของมันครับดูความชั่วของมันดู ดู มันปิด
เฮีย
มันปิดประตูใส่ผม
เฮีย เฮีย ไม่มีเฮียอะไรเลยนอกจากแกล้งเพื่อน ในคลิปกูถ่ายอย่างนี้จริงเหรอวะ
ไม่นะ น่าถ่ายแค่
เออ ที่ผ่านแล้วเราจะเล่นเกมนี้จบได้ไหมเนี่ย
จบได้ยังไงจบได้ ว่ากูรักมึงนอนเจอเจ้ากันเถอะ
เฮ้ยอะไรเฮีย คือแล้ว เฮ้ย
กูยังไม่นอนเลย
อ๋อตีตีตีเชี่ยเฮ้ยสัมผัส
เอาเลยกันกูรอละ
เ
ถ่ายถ่าย
ฮ้ยมันทีโพสเสกกูเลยเฮีย เชี่ยแล้วจะไปไงวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย หน้าหน้ามันนี่ขาโพนมาก
ปาแป้งเยอะก็เงี้ย
อืม แป้งหนาเลยอ่ะ
แล้วต้องปิดประตูก่อนเนี่ยดูที่ออกซิเจนแล้วเพิ่มปะ
ปัสกาแล้วเว้ย
โอ้ย
ตามจริงมันต้องเอากล้องไปอัดก็ได้นะเว้ย เอาหน้าเราอัดก็ได้อ่ะ
อืม
เพราะมันคือทีวี
เดี๋ยวแล้วอีสีแดง อ่ะไปแล้วอ๋อ ทำไมมันอัปเดตคริสต์มาสเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่นะ
เดี๋ยวละ นี่ครับเออมันเป็น Chicken Evo ครับ
ชิคเก้นอีเวิล
ผมกับ Chicken Evo ครับเราจะมาไล่ล่าท้าผีกันเลยครับโดยที่จะมี Chicken Evo ครับเป็นเหยื่อล่อครับ
เหยื่อล่อแม่มึงอ่ะไว้มึงอ่ะเป็นเหยื่อล่อเลย
ตัวนี้น่ากลัวจัดไอ้เหี้ย เหลือมันถือมีดได้เหี้ย เหี้ยกะจะลงไปให้มันลึกกว่านี้จะแบบ โอ้ทีเขาถือมีดด้วยโอ้ my god นั่นมันผีผู้หญิงถือมีด <laughs> กูเนี่ยก็สปิริตนักนักถ่ายรูปนักถ่ายจริงเลยแม่งวิ่งไล่เนี่ย สปิริตรับเต็มมัน นี่เฮีย แต่ ไป
กูว่าวันสุดท้ายนี่แม่งมีอะไรแน่ๆ
เราดูแผนหน่อย ลงไปสู่ฝันร้าย ถ่ายคลิปวิดีโอน่ากลัวน่ากลัว อัพโหลดลงสครีมสตรีม และกูและเราก็จะดัง อ๋อปืนดับกล้องเชี่ย อุ้ยเชี่ย
มันเป็นความฝันหรือเปล่าวะ
ใช่มันคือฝันร้ายอ่ะ เฮียน่ากลัวจัด
แต่ตอนแรกผมไม่น่ากลัวไง
เฮ้ยมาละมาละมาแล้วมาจับมาจับมาจับเดี๋ยวมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่ายุ่งกูอย่ายุ่งกูเฮีย เฮียมันเหมือนลูกตาว่ะเฮีย โดดได้ปะ เฮียน่ากลัวจัดแม่งเหมือนตุ๊กตาเลย ตาหนึ่งได้ตาหนึ่งได้ ไปปะขับขับเข้าก่อนขับเข้าก่อนมันเดินไปก่อน
เฮ้ยแบตเตอรี่อ้าวเหี้ยแบตเตอรี่หมดกลับกันเลย
อะไรแบบนี้อ่ะ
แบตเตอรี่กูหมด
ไปกลับก่อน
ถ่ายต่อถ่ายต่อ
ใช้ว่าฟิล์มจะเต็มไหม เหมือนก็เล่นง่ายดีนะเนี่ย
เสียได้ละไป
แบตไปอะไร
ไปไฟฉายเปลี่ยนไฟฉายแบตมันหมด
เชื่อเหรอ
ทิ้งไว้เงี้ยแหละ ไหนอันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ shop ไอ้เหี้ย shop มันมันใช้ซื้ออะไร แสงเหรอเป็นอ๋อไอ้เหี้ย อ๋อนี่นี่ไฟฉาย อีโมด เพลง เพลงอะไรวะ อุปกรณ์อุปกรณ์กันด้วย
เงินสดทันทีเงินสดซื้อว่าซื้อนี่วาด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 ซื้อนี่
ฮะ
นี่ซื้อนี้ซื้อนี้
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยทำอย่างกับกูมีตังค์ไอ้เวส
<laughs> หาเรื่องเสีย Robux ไปว่าไป
ไปไปถ่ายต่อเลยปะ มันมันตอนแรกอะไอ้เหี้ยมันบอกว่า go down to to nightmare แสดงว่ามันคือฝันร้ายเว้ย
อ่ะ ไปไม่ได้วะ
ไปไปไปรอก่อนรอก่อน ทำไมไปไม่ได้
อะไรอ่ะโดนกล้องไอสัตว์ ไปไม่ได้แล้วเอาอย่า
เอา
สกัดไป
โอ้โห ถ้าเรากลับมาแล้วถ่ายเสร็จแล้วก็คือจบแล้วใช่ไหม
น่าจะ
เฮ้ยเจอสัตว์ประหลาดตัวเดียว
แต่วันนี้ว่าสุดท้ายแล้วไม่เป็นไรหรอก
มันจะมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ย
เออ
กูต้องมีอะไรแปลกๆพิลึกพิลั่นแน่
หาเรื่องให้เราไปอีกรอบนึงอ่ะ
ๆหรือว่าเกมนี้มันจะเล่นกับเกมความโลภวะไอ้เหี้ย เดี๋ยวมา
ไปกัน
เหี้ย
ไอ้ไอ้
ไอ้ตัวอะไรตัวตัวมึงมั่งมาด้วย เดินเอาเลยโอ้ my god นั่นมันสิบแปด
เฮ้ยทำไมมันมีแต่ชื่อกูห้ารอบแล้วเนี่ย
ก็มึงก็มึงรักอดีมึงเยอะอะ
ไม่ไม่ไม่ ที่พิมพ์อ่ะ
ไม่ไม่ถึงอะหมายถึงเขาด่าไว้ว่าไอ้ตัวนั้นมันหน้าเหมือนมึงอะไรเงี้ย
ไม่นะ
โอ้ my god น้ำมันห้าสิบแปดอากู มันมันอ่านว่าอะไรวะ
ไม่รู้กัน กูตั้งไปมั่วแหละตอนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวแล้วกดเม็ด มันจะมีอะไรบ้างเนี่ยไอ้เหี้ย
ห้าสิบแปดเลยนะ ห้าสิบแปดนะ
เออ มันจะมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลยไอ้เหี้ย
ว่าน นายจะวิชันหวั่นไหว
เออทำไมกูเหี้ย ไปไปอย่าอย่าอย่าเกอย่าเกขอร้องอะไรอย่าเก
จะทำให้ฉันหวั่นไหว ได้โปรดเถอะ อ้า
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เอาเถอะไอ้เหี้ย
นายจะวิชันหวั่นไหว
มันจะมีอะไร
ไม่นะ
เอาเรียบร้อย
ยังไม่จบอืมยังไม่จบ
chapter two โอ้โหสามพันวิว
เฮ้ยมันคือเรื่องของยอดวิวเลย เราต้องสู้กับมัน
น่ากลัวชิบหาย
ไฟฉายกูหายไปไหนเยอะแยะวะ
ไปใช้กูตั้งเยอะตั้งแยะเอาไป
โอ้โหมาไว้ง่ายแหละ อันนี้
ข้างนอกก็มีกูเผื่อทำตกไว้
แบต ไอ้อันอันนั้นอันนั้นกูโยนไว้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ไม่รู้
แบตมันหมดอ่ะ
เดี๋ยวกูไว้ข้างในบ้านก่อน
มาวันนี้กูถ่ายเอง
เออ มารับอยู่กับ Chicken Evo นะฮะวันนี้เราจะมาถ่ายฝันร้ายกันนะครับ
เอาครับพิธีกรนะว่ายังไงคือยังไงครับ
วันนี้เราจะลงน้ำดิ่งไปสู่ฝันร้ายนะครับที่ทุกคนนั้นไม่ไม่เป็นสถานที่ทุกคนนะเขาไม่กล้าที่จะไป
ครับ ครับ ครับ
รีบๆมาขึ้นมาเถอะ เอ้ยลูกบอลมาจากไหนวะ
นี่ครับนี่คือยานของเรานะครับ นี่คือยานเรามันจะมีแรงเหวี่ยงมามหาศาลนะครับ ถึงมึงลงข้างล่างวะ
ลงข้างล่างลงข้างล่างฮะ
ลงข้างล่าง
น่าจะลงโกดังมันเขียนว่าโกดังแต่ว่าลงล่าง ดำดินสู่ฝันร้าย บอกไม่ใช่
ไม่ปิดวะ
อุ้ยเฮ้ยอะไรวะ เราลงไปสู่ฝันร้ายที่เหมือนจะลึกกว่าเดิมว่ะ ไม่เสียงอะไร มึงไม่เดินวะ เฮ้ยเฮ้ยมันมาเฮ้ยเชี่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 ย
ไอ้เหี้ยกูว่าอยู่กูติดอะไร
แมงมุมไม่ใช่แมงมุมสัตว์
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
ถ่ายเลยถ่ายเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เชี่ยแมงมุมน่ากลัวจัดเออเฮ้ยทำไมเพลง ไม่ได้ เยอะน่ากลัวจัดเลย
อู
ตอนนี้ท่านผู้ชมตอน้นี้ อยู่ในฝันร้ายกันแล้วนะครับ แล้วเราต้องทำต่อไปคืออะไรก็คือธนาคารนะครับลงไปรอดนะครับและให้ให้
อ่ะ
เฮ้ย
ได้
มามาเฮีย เฮ้ยไม่หัวเฮียหัวมันซ่อมเลยไอ้สัตว์
อุ้ย
เดินไปแล้วมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วโยกเยกไปรุ่น เออมันมามันมามันมาเฮียตัวนี้มันเร็วตัวนี้มันเร็ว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 ตัวเนี้ยไอ้เฮียซ่อมเนี่ยมันเร็ว เลิกถ่ายเลิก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 หยุดก่อนหยุดก่อนเนี่ยเรากลับเลยดีกว่า
โอเค มึงถ่ายได้ด้วย
แบบนี้มันก็เล่นง่ายเหมือนกันนะเนี่ยเฮียไม่ต้องทำเฮียอะไรเลยแค่
ง่าย ไม่ต้องที่อะไรแค่อยู่ในเนี่ยหาคนล่อคนหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ก็ ยอดจริง ไม่ศัตรูในแบบนี้มันเหมือนไม่ค่อยทำร้ายกูเท่าไหร่เลย มันมันก็อยู่มันมันเข้าเลี้ยวไปคิดเลยเว้ยแต่มันมันไม่ทำร้ายกู
แบบนั้นไง
เนี่ยกู ร้อย ติดติดแล้วดิสีแดง ดีกว่า
ไอ้
มานี่เริ่มมาเลย
ไอ้เหี้ยไฟฉายมันตรงมือด้วย
มันมันแปลว่าอะไรบ้างวะเฮียกูอยากรู้
อะไรวะ อะไร
เนี่ยนั่นไอ้ข้างขวา
คุณกล้าหาญมากแน่นอนว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ฉันหวังว่ามึงอ่ะ จะได้
แต่กล้าเฮ้ยเดี๋ยวชมกูว่ากูกูกล้าหาญมาก
ออกไปให้รอด
และหวังว่ากูจะกูว่าเขาหวังว่ากูจะไปรอด
เพราะอะไรไหม
มีอะไรเพิ่มเติมหรือมีอะไรเพิ่มเติมไหม
เพราะว่ามึงยืนอยู่ไง กูเขาถ่ายมาเลยจะพูดถึงมึง ไอ้
นี่กำลังจะกลายเป็นเรื่องน่าเบื่ออะไรวะเนี่ย
ฉันพร้อมสำหรับอะไรใหม่ๆแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหม
อืม
ฉากเจอแมงมุมทำไมกูไม่กรีดวะเมื่อกี้
เออแมงมุมแม่งน่ากรี๊ดกว่าไอ้ตัวนั้นเยอะนะเว้ย
เออแต่มันประชิดกว่าไง
สิ่งนั้นมีกี่ขาเฮ้ยมันมาแล้ว <laughs> คุยก่อนเลยก็เลย อย่าปล่อยมันเข้ามาใกล้ด้วย
ว่าสรุปมึงถ่ายดีหรือมึง หรือกูถ่ายดีเนี่ยใครของกูมันพอกูถ่ายมันจะ ยอดขึ้นพุ่งๆเลยอ่ะ
ไม่เว้ยเฮียมันเป้าหมายมันมันได้เยอะคือมันต้องมันต้องการยอดวิวที่เยอะขึ้นเลยมึงเห็นไหมตอนแรกอะ ตอนแรกจากประมาณกี่วิวไม่รู้ประมาณห้าร้อยวิวมั้งมันตอนเนี้ยมันอยากได้กี่พันวิวไม่รู้สามพันวิวไอ้เหี้ย
เน่ามาก ขึ้นดีกว่า
เราเราเออเราครั้งละประมาณหกประมาณเกือบประมาณครึ่งหนึ่งอะของพันหนึ่งน่าจะต้องอยู่ประมาณสามวันมั้ง ไม่อยากกลัวน่าจะได้อยู่อีกสามวัน เหลืออีกสองวันเออใช่สามวันถูกละ นอนสี่รออะไรอะพี่เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไรอะ ไอ้แก มาเยี่ยมเลยไอ้เจเยี่ยม
เก
แล้วเพื่อนคลิปนี้มันอาจจะน่าเบื่อหน่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูวิ่งไล่ผีแล้วเพื่อนเกมนี้ตายแล้วตายเลยปะหรือว่าอะไร
หน้าตาเลยอ่ะ
ตายแล้วตายเลยเหรอ เฮ้ยเอา
แป๊บนึง
เหี้ย มันคือการจับจับลงไปในฝันล้างข้างล่างจริงๆด้วยเหี้ย
นึกว่าเหวี่ยงขึ้นอวกาศไอ้สัตว์
เหลืออีกวันนะ
แล้วสรุปบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่ไหนอยู่ที่เดิมปะ เดี๋ยว
กว่าไหม เอาละครับคุณว่านเอาเลย
วันนี้มันไม่ไม่ให้น่าเบื่อครับผมจะวิ่งหาสัตว์ประหลาดครับพอถึงเวลาเราก็จะวิ่งกลับนะครับคุณผู้ชม โดยที่ชิคกี้โบครับเขาไม่ได้มีส่วนช่วยในการล่อ
เฮ้ยไอ้สัตว์
ให้ให้ผมเล่นเนี่ยวิ่งไล่เชี่ยโยสลับคนเดียวนะครับ มามามาโยนใส่มา
เขาเรียกว่าเก็บยอดเว้ยรู้จักหรือเปล่า
ว่า ต่อเวลา มันไม่มันไม่แสบตาเลยไงวะเนี่ย
ไปแล้ว
อุ้ยมันตีกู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 เออมันตีกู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 ได้ด้วย ไม่
ไม่เรามีตังค์ตั้งแปดร้อยเลยนี่หว่า
ไม่ตายกูไม่ตาย เออมึงดูไงอ่ะอ๋อเดี๋ยว มันมันมันตีกูอ่ะ
ว่านออกไปมันตีอยู่แล้วล่ะแค่มันเดินช้าๆหน้าตามันดูเออไงไม่รู้อ่ะ
แอทแทกกู หน้าเหมือนมึงเลยป่ะ เหมือนคนดูบอกเด้ๆเลย
เหมือนมึงอะไร
เหมือนคนดูบอกเลยนั่นมัน
มึงหาเผ่าพันธุ์มันเหมือนเผ่าพันธุ์ปลาตรงไหนวะ
<laughs> น่ะ
เผ่าพันธุ์ปลา
ของขวัญว่ะ ของขวัญอะไรไม่รู้เฮ้ยมาเฮียเฮ้ยเต็มเลยเฮียร้อย stamina กูหมด โอ้ stamina หมดโอ้โดนตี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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้บอสกูตาย
ไม่นะเด็กชายว่านไม่
ไอ้บอยกูตายไอ้เหี้ยแม่งอัดกูเข้ามุม ชีวิตใหม่โอ้โหสี่เก้าเลยพักห้องตายเหอะ
ยอมเลยมึงต้องยอมเลย
บาเพื่อนมึงลองดูดิว่าเอามาเป็นได้แบบ
คานมันได้ปะ ฮะ
เดี๋ยวประตูก่อนร้อยมันเดินไปที่อื่นก่อน
Two thousand years later.
หนีไป
ไปละ
ภารกิจภารกิจอันทรงเกียรติ
ไม่แน่อาจกลับไปมึงอาจจะฟื้นขึ้นมาได้
เออเราไปทีวีนี่หว่าเวลาพังก็แค่ซ่อมเท่านั้นแหละ เฮ้ย
เออจริงด้วย
เหี้ย
อี
ไอ้เหี้ยเราไปทีวีนี่หว่าแค่พังก็ซ่อมแค่นั้นแหละ พังก็แค่ซ่อมนี่หว่า
เหี้ยพักก็แค่
เออ วิ่ง
อีเขาชอบเลยเหี้ยแค่พักก็
กูกลับมาแล้วกูกลับมาจากโลกแห่งความตายแล้ว เฮียไปไปเอาต้นมาสกัดกล้องก่อน ไอ้เหี้ยทฤษฎีกูได้ผลว่ะไอ้เหี้ย ทฤษฎีกูได้ผลว่ะไอ้เหี้ยมา รอดรอดหนึ่งก็เท่ากับรอดสอง เป็นทีวีถ้าพังก็แค่ซ่อม
เออใช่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 
ไปเงียบสงบวิ่ง <laughs> วิ่งขอบระดับวิ่ง ไอชิเก้นอะไรอาชิเก้นน่าจะหมายถึงมึงปะวะน่าใช่
โอ้นายชอบไก่โอ้ย
นี่ครับไอสารนี่ก็ไม่บอกกูเลย
เออกูไม่กินเลย
ไม่บอกเลยวิ่งมา แล้วกูโดนอัดกระเพกตายคาที่ แล้วกูตายคาที่ ไม่มีใครพูดถึงการตายของกูเลย สี่สิบนาทีแล้วเนี่ยยังไม่จบสักที
กูเหนื่อยแล้วนะ
มันต้องมีจุดจบด้วยเนี่ย
จากกรีดแล้ว รีบนอนเลยกูไม่เล่นอะไรทั้งนั้นแล้วอ่ะไออัพ
ไม่เป็นไรเฮียมึง มึงได้มึงได้ มึงได้กรีซโซฟาโหรอบ สัญญาคุณกับแพลตฟอร์มสกรีนสตรีมได้ถูกยกเลิกคุณสามารถเลิก
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับช่อง Chicken Evo ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้กับพวกเรา และจดจำไว้ว่าช่องนี้ไม่ใช่ช่อง Chicken ธรรมดาแต่คือ Chicken Evo